สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สตูดิโอของ AUDIONICE นะครับ วันนี้ก็มาหาพี่แอดดี้นะครับ เจ้าของ AUDIONICE นะฮะเพื่อเอาลำโพง Rogers แอล เอส สาม ห้า เอ Classic ที่มาจากอังกฤษสดๆ ร้อนๆนะครับ มาให้พี่แอดดี้ทดสอบทดลองฟังกันดูนะฮะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะฮะ สวัสดีครับพี่แอดดี้ครับครับผม
สวัสดีครับคุณเอ็มโอ้โห คุณเอ็มมาทีไรนี่พี่น้องนี่รู้สึกตื่นเต้น
ครับ
ตื่นตากันเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะหน้าตาไงเอ๊หน้าตาดี
ครับ เพราะอะไร เฮ้ยแหม ไม่หรอก
นะฮะหน้าตาดีบุคลิกดี แล้วก็เป็นคนจิตใจดีด้วย นั่นคือสิ่งสำคัญนี่คือเสน่ห์ของ
อ๋อครับ
M Sound เลย
อ๋อครับผม
นะครับก็ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จสูงยินดีด้วยเลย
ครับ อ๋อครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เปิดตัวนำแบรนด์ของตัวเองเข้ามาหลายแบรนด์
ครับ ครับผม
เกริ่นนิดนึงครับ เพื่อเท้าความมีแบรนด์อะไรเด่นๆตรงนี้
ก็เริ่มจาก Audio จี ดี เป็นเด็กอาร์
อ่า
ทู อาร์ นะครับ
อ่า
แล้วก็ถัดมาก็เป็นสายลำโพง Silversmith Audio
อ่า
รุ่น Fidelium ของสหรัฐอเมริกาครับผม
ประเทศ อ๋อครับ
แล้วก็ถัดมาติดๆแล้วก็คือ Moon River
แอม โหชื่อดัง
แอม Moon River Audio เป็น handmade จากสวีเดน
โอ้ว้าว
ครับผม แล้วก็ถัดมาเลยติดๆเลยก็คือ
นะฮะ
Roger
ไหนโอ้โห
Roger ใช่ครับ
วันนี้หลายคนถามมาทาง AUDIONICE แล้วก็นักเล่นเครื่องเสียงเยอะมาก
ครับ ครับ
โรเจอร์กลับมาแล้วเหรอ มันหายไปนานแค่ไหน ทำไมคุณเอ็มถึงเอากลับมาฮะ
มัน มันเกิดใหม่เพราะว่า ก่อนหน้านี้
อืม
ตอนยุค เก้าสิบ นะครับ Rogers เขาบริษัทเขาโดนโดนซื้อไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเงิน
อ๋อ
ทีนี้โดนซื้อไปทำที่จีน
อืม
แต่ว่าทางจีนพอเขาทำออกมามันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ครับผม ทีเนี้ย
เออ กี่ปีช่วงช่วงช่วง
เมื่อสามปีที่แล้ว
black hole หลุมดำของของมันเนี่ยที่จีนไปเนี่ย
โอ้เกือบ เกือบเกือบสามเป็นสามสิบปีนะพี่เกือบเกือบเกือบอะฮะแต่ว่าเนี่ยคุณแอนดี้คนอังกฤษเนี่ยครับที่เขาเป็นวิศวกรให้กับลำโพงแบรนด์
โอ้โห
Audio Note ยู เค
อืม
เป็นผู้ออกแบบลำโพงให้เขาสนใจเขาชอบลำโพง Rogers เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเขามีสะสมลำโพง Rogers หลายรุ่นมาก
อืม
ทีเนี้ยเขาก็ไปซื้อกลับมาทำที่อังกฤษทั้งหมด
เอามาทำเองเลย
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นนักเล่นนักฟังนี่แหละแล้วก็
ใช่ครับ
ตกตัดสินใจไม่อยากให้โรเจอร์
มันตายไป
ก่อนหน้านั้นโรเจอร์ชื่อเสียงเป็นไงฮะ ย้อนไป
โรเจอร์คือเป็นแบรนด์แรกเลย ที่ทำผลิตให้ส่งให้ บี บี ซี ในใช้ในสตูดิโอ
แบรนด์แรกเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ทีเนี้ย พอมันใช้ในสตูดิโอแล้วดีนะมีคนเอามาลองฟังที่บ้าน
อ่า
ฟังที่บ้านรุ่น สามสิบห้าเนี่ยครับ
เออรุ่นนี้เลย
มันก็มีหลายรุ่นนะครับเหมือน บี บี ซี เนี่ยผมเท้าความหมดเลยครับลำโพงมาตรฐาน บี บี ซี นี่คือเป็นมาตรฐานของห้องส่งหรือว่าสตูดิโอของอังกฤษนะฮะ
สมัยเป็นพวก broadcasting
ใช่ใช่ครับคือเขาทุนใช้ทุนวิจัยเป็นหลายสิบล้าน
นะครับ อืม
ปอนด์เลยนะฮะทีเนี้ยมันก็มีต้องตั้งตั้งตั้งแต่รุ่นสามทับหนึ่ง สามทับสอง สามทับสาม
อืม อ่า
สามทับสี่ สามทับห้าเนี่ยครับเขาก็เอารุ่นที่ดีที่สุดเนี่ยที่ใช้ในสตูดิโอก็คือสามทับห้า
อืม
ทีเนี้ยก็เคย เขาก็เอามาลองฟังที่บ้านกันนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยก็เลยเริ่มมาทำขายในเป็นลำโพง home use ได้
อื
ครับผม
มเรียกว่าแต่ก่อนถ้าเป็น
ครับ
reference
ครับ
ลำโพงที่เรียกเสียงดีที่สุดในโลก หมายถึงลำโพงจาก
ใช่ครับ
บี บี ซี ใช่ไหม
ใช่ครับคือลำโพง Rogers มันเป็นลำโพงที่ได้มาตรฐาน บี บี ซี ฮะ
อืม
คืออันตอบสนองย่านความถี่เนี่ยแทบจะตรงเป็นไม้บรรทัดเลย คือ
อืม
เน้นความเที่ยงตรงเสียงจากสตูดิโอมายังไง
อืม
แต่ละค่ายบันทึกมายังไงคือเขาจะบอกความจริงให้เราได้ยินหมดเลย
โอ้โห
ครับผมครับ
มันคือเสน่ห์
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เนี่ย ผมจะมีคลิปเสียงให้พี่น้องได้ฟังกันด้วย
อ๋อครับ
เมื่อกี้ขออนุญาตนะครับ พอมาถึงผมรีบแกะฟังก่อนเลย
พี่ก็ข่มขืนลำโพงผมก่อน
นะเพราะฟังทุกแนว
<laughs> ใช่
เมื่อกี้ซัดอ่าเพลงจากแบบค่ายแกมมี่ไปก่อนแล้วก็เพลงค่ายเบเกอรี่
ครับ ใช่ครับ
เหมือนอยู่ในสตูดิโอ
ครับ
นะครับ พูดจากใจนะครับ ไม่มีคำว่าต้องขายของดีครับหมดแล้ว
ครับ
ล็อตที่นำเข้ามาหมดไปแล้วด้วย
ตอนนี้ตอนนี้สั่งล็อตสองแล้วครับ
น่ามาแล้วนี่ขนาดเพิ่งเข้ามาเพียงเดือนเดียวนะพี่น้องอ่ะแล้วนอกนั้นเปิดฟังเพลงแบบแนวแบบเอ่อ
ใช่ครับ
อี ดี เอ็ม rock rock
ครับ
เอ่อแนวแบบว่าเบสแบบตุ๊ดๆนะของ
ครับ
Archer ที่ผมเปิดเพลงเย่เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห สนั่น แล้วก็พอฟังเพลงร้องเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกได้นะครับ มิติเดี๋ยวอยากให้พี่น้องฟังไปพร้อมๆกันเนาะ
อืมครับ
นะฮะมิตินี่แบบ และคู่เล็กเนี่ย ผมจะไม่บอกว่าคู่เล็กโหเปรียบเสมือนลำโพง for standing ตั้งพื้น
อืมครับ
ผมมองว่าเราไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่สำหรับ Rogers แล้วต้องบอกว่ามันสมจริงนะครับในทุกสิ่งแล้วมันฟังได้ทุกแนว
ใช่ครับ
ฟังเพลงป๊อปเมื่อกี้ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ
ครับผม
ฟังเหมือนผมย้อนไปในอดีต
ครับ
มันฟังได้ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เลย
ใช่ครับ
อันนี้คือเสน่ห์เลยนะครับผมและเสียงรายละเอียดนะครับ เล็กๆ น้อยๆ เสียงเคาะๆที่เท่าที่ผมรู้สึกเนี่ยมันเด้งมากเลย
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันแต่ก่อนหน้านี้ อธิบายฟีเจอร์คุณสมบัติของ Rogers รุ่นใหม่ ซึ่งเขาเขาเรียกว่ารุ่นคลาสสิกใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อธิบายนิดนึงความพิเศษของมัน
ครับผม
ได้ข่าวว่าเฮ้ยสิบห้า โอห์มด้วยตัวอะไรของเขาทำเองอะไรยังไง
ครับ
เล่าเลยครับโรเจอร์ครับ
ครับผมก็ตัวนี้นะครับคือแอนดี้เขาออกแบบมาทำไมต้อง สิบห้า โอห์มนะฮะเพราะว่าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วอะเวอร์ชันสิบห้า โอห์มถือว่าเป็นเวอร์ชันที่มีเสียงที่เที่ยงตรงมากที่สุด
อ๋อ
คุณแอนดี้แล้วก็คุณแอนดี้บอกว่ามันเป็นรุ่นเวอร์ชันที่เสียงดีที่สุด
อืม
ก็คือเอารุ่นเนี้ยกลับมาทำ
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ภายในทุกอย่างพยายามหาให้เหมือนของเดิมเมื่อ ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ ปีที่แล้วนะฮะ
อืม
ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างก็ทำในอังกฤษหมด แล้วก็วูฟเฟอร์พวกเนี้ยครับโรเจอร์เป็นคนทำเองหมด
อืม อืม เหรอ
เพราะว่าปัจจุบันน่ะเมื่อก่อนเคฟผลิตให้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เคฟผลิตดอกลำโพงสามสิบห้าให้นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเคฟเขาไม่ได้ผลิตเขาไม่ได้ทำให้แล้วนะฮะเขาก็เลยต้องทำเอง
อืม อ่า ทำเอง
ทำเองแล้วก็อิงตาม คือมาตรฐานก็คือใช้ดอกโพลีโพรพิลีน
ครับ
ก็คือต้องอิงตามยุคเก่าเลย สิบห้าโอห์ม
อืมว่าแต่เสียงเหมือนยุคใหม่เลยเนาะ
ยุคที่ดีที่สุด ใช่ครับแต่ว่า
และยุคเก่าด้วย
สิ่งที่ต้องสู้กับลำโพงยุคปัจจุบันได้นะครับก็คือเรื่องมิติเวทีอันนี้ต้องพัฒนามาเพราะว่ามันสามสิบปีที่แล้ว
โอ้โห เออ
มันปรับกลับมาทำเหมือนปัจจุบันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนไม่ได้ฮะ
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็ต้องทำให้เป็นเป็นมีมิติเวทีอะไรที่สู้ลำโพงยุคใหม่ได้
ซึ่งเมื่อกี้เห็นเป็นสามมิติแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
จำลองเวทีพี่น้องถ้าใครได้ฟังสัมผัสแล้วมันลึก
ใช่ครับ
และมันมีมิติมันแจกแจงรายละเอียด โดยเฉพาะชิ้นดนตรีตัวโน้ตเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ผมว่านี่คือลำโพง bookshelf high-end
อืมครับ
ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาด
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้จากใจเลยเพราะว่าฟังแล้วเนี่ยรู้สึกทึ่งแล้วก็หลงรักทันที
ครับ
บอกเลยครับว่ามันมันเสียงมันถ้าจะได้เสียงแบบดีๆ แบบนี้นี่คือลำโพง high-end เลยนะครับผมไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยมันคือวินเทจมันไม่ได้คือเสียงมันวินเทจได้มันครบมัน
ครับ
monitor monitor คือมันมันได้ทุกทุกเพลงอะที่คุณอยากจะฟังถ้าคุณหาลำโพงทุกแนวนะฮะผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยแจ้งเลย
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่แพงเพราะว่าคุณภาพที่ผมได้ฟังแล้ว ถ้าคุณไปดู body ลำโพง bookshelf แบบนี้ คุณจะต้องเจอ สามสี่ แสน
ครับ
คุณอาจจะได้ไม่เท่าตัวนี้ก็ได้ เพราะผมรู้สึกความอิ่มใหญ่นะครับ
ครับ
เวทีมิติเสียงร้องมันแบบชัดมาก
ครับ
โอ้โหรายละเอียดดีแบบน่าประทับใจอย่างยิ่ง
ครับผมครับ
เอางี้ ครบยังฮะ เมื่อกี้เล่า
แล้วมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
Twitter เอออะไรนะ
มันก็เป็นอะไรที่ฝังใจผมนะฮะโรเจอร์
ไม้ เออเออ
ตอนผมเริ่มขายเครื่องเสียงใหม่ๆนะครับผมก็ไม่ค่อยมีตังค์ไง
อืม
ทีเนี้ยผมก็ซื้อจากคนรู้จักมาในราคาสองหมื่นเนี่ยครับ
อ่า ครับ
ทีเนี้ยผมเมื่อก่อนผมขายแอมหลอดแบบราคาหมื่นสองหมื่นนะฮะทีนี้พอมาฟังกับลำโพงโรเจอร์มันเป็นอะไรที่เสียงเสียงแบบว่าเสียงร้องมันมันเด่นมากอะฮะ
อ่า เออ
ทีเนี้ยผมต้องการใช้เงินไง
อืม
แล้วก็
ขาย
ขาย
เออ
<laughs> ขายทีเนี้ยผมก็มาเจอลูกค้าอีกที่ซื้อผมไปอะครับ
เออ
ที่ซื้อตอนผมขายไปสองหมื่นอะ
เออ
มาซื้ออีกทีแล้วผมก็บอกลูกค้าเลยเนี่ยผมได้โรเจอร์กลับมาแล้ว
เออ
เนี่ยครับผมก็ได้นำเข้ามา
เออ
ครับผม
นั่นคือต้นนะเลย
<laughs> คือมันเป็นอะไรที่มันติดหูผมตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ประทับใจ
ใช่ครับ
แต่รุ่นใหม่นี้เสียงดีกว่ารุ่นนั้น
ใช่ครับเปิด
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เปิดอัดได้ดีกว่ารุ่นเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอ่ะพอเราเริ่มเร่งดังๆอ่ะเสียงมันจะเริ่มแป๊กแล้วแต่เนี่ยคือใช่ครับคุณแอนดี้เขาเปิดมาให้รองรับแอมในยุคใหม่มากขึ้น
อันนั้นรุ่นก่อนเนี่ย อ๋อ
ครับผม
อูแต่ผมเสียงว่านี่มันตะลึงมากนะครับ
ครับ
เสียงแบบน่าประทับใจเอางี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
Twitter ก็ยังเป็น
เป็นโดมไมล่าครับ
อืม
ก็เป็นออกแบบและผลิตโดยโรเจอร์เหมือนกันฮะ
โอ้
ครับผม
โดมที่ผมบอกแล้ว
ใช่ครับ
เสียงนี้แบบว่าสุดเลย
ครับผม
ดีมากๆ
โรเจอร์คือเป็นลำโพงเล็กก็จริงนะฮะแต่ว่าเสียงจากโดมจาก tweeter นะครับจากวูฟเฟอร์
อืม
มันต้องมีความเข้มข้นครับมันต่างกันตรงนี้แหละ
อืม
อาจจะวูฟเฟอร์ใหญ่แต่ว่าเสียงไม่มีความเข้มข้นที่ออกมาเนี่ยเสียงมันก็ไม่สามารถเต็มห้องได้ครับแต่ถ้า
อ่า อ่า
วูฟเฟอร์เล็ก
อืม
เหมือนข้างในเนี่ย crossover มันแทบจะเต็ม
เออ
เต็มนี้เลยนะฮะ
crossover มีกี่
ใช่ครับ มีหม้อแปลง สาม ตัวเพื่อให้ทำให้ สิบห้า โอห์มทำไมต้อง สิบห้า โอห์มเพื่อให้มันเพี้ยนน้อยที่สุด พอเพี้ยนน้อยที่สุด สตูดิโอเขาอัดหวาน อัดมัน อัดมายังไงเราก็จะได้ยินเสียงนั้นเลยครับผม
อ่า อ่า โอ้จริงๆจริงๆนะฮะก็เอางี้เลยคุณเอ็มวันนี้ผมขับกับแอมจาดิสของผมแต่
ครับ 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 ครับ
ผมก็ใช้สายลำโพงผมแล้วผมก็รู้สึกว่า
ใช่
มันยอดเยี่ยมมากมีสายลำโพงเดี๋ยวผมจะให้ฟังกันขอดูสายลำโพงหน่อยที่นำเข้ามา
ครับ ครับ ครับผม
แบรนด์ อ่า Paul Smith ใช่ไหมฮะเสื้อผ้าอะไรนะฮะ
Silversmith
Silver Smith อ่านะฮะไม่แกล้งแกล้งนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
Silver Smith
ครับผม
อันนี้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสเลยนะครับผมมันคือสายลำโพง
ครับ ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมมันแบนๆพลิ้วๆแบบนี้ล่ะฮะ
คือชื่อรุ่นนี้นะครับ เป็นชื่อรุ่นว่า Fidelium ก็คือตัวนำเนี่ยเป็น
อืม
Fidelium นะฮะ แล้วเขาเอามารีดเป็นแบนเลย แบนแล้วก็แยกขาวดำแยกขั้วลบขั้วบวกหมดเลย
อืม ครับ
เพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกัน เขาทำเหมือนกับว่าลายทองแดงบนแผ่นปริ้นน่ะ
อืม
คือเขาไม่ต้องการให้สายลำโพงอ่ะเป็นที่เปลี่ยนบุคลิก
อ่า
ระหว่างแอมมาลำโพง
ครับ
คือทำยังไงให้มันเที่ยงตรงมากที่สุด
โอ
เพื่อให้เข้ากั้บลำโพงที่เป็นมอนิเตอร์ครับ
ครับ
ครับผม เราจะได้ยินเสียงจริงจากแอมเรา
อ่า
ใช่ครับ
ไม่เปลี่ยนบุคลิก
ผมรู้ได้ยังไงเพราะว่าผมร้านขายเครื่องเสียงผมอ่ะมีแอมเป็น
เออ
สามสิบ ตัว สี่สิบ ตัวนะทีเนี้ยถ้าเราสลับแอมและใช้สายลำโพงเส้นเดิมอ่ะ เราต้องได้ยินเสียงที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
อ่า
ครับมันไม่ใช่ว่าเราได้สายลำโพงมาแล้วมันมาบดบังบุคลิกของแอมเรา ครับผม
อ๋อตัวนี้
ในการ test ผมซื้อมาทดสอบก่อน
ครับ
แล้วก็มา test อย่างเงี้ยครับ มา test ว่าเออ มันเที่ยงตรง มันอาจจะเที่ยงตรงมากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่ผมฟังออกได้ชัดเจนครับแอมแต่ละตัว
อ่า อืมแล้วครั้งครั้งแรกที่ได้ยินเสียง
ครับผม
รู้สึกไงผมจะได้รู้สึกอย่างนั้นหรือไม่นะฮะ
ผมว่ามัน มันเป็นสเกลที่สมจริงไม่ได้ boost ให้ใหญ่ขึ้น
อืม อืม
ทุ้มกลางแหลมไม่ได้ boost ย่านใดย่านหนึ่งให้มันเด่นขึ้นมา
อืมอืม
แต่ว่ามันจะให้เสียงของบุคลิกแอมตัวนั้นนะออกมาชัดเจน
อืม
ครับผม
อืม
และตัวนี้ก็แร่ Fidelium เนี่ยมันก็นำสัญญาณได้ดีกว่าทองแดงและเงินเพราะว่าถ้ามันสายกว้างขนาดนี้ครับ
อ๋อเหรอ
เหมือน สัญญาณมันเดินบนผิวใช่ไหม
ใช่ใช่
บนผิวทีเนี้ยมันต้องใช้แร่ที่นำสัญญาณได้ดีกว่าทองแดงและเงินใช่ครับ
อ๋อ ก็คือแร่นี่เอง
ใช่ครับนั้นแอมมันจะเหนื่อย
อ่าเข้าใจแร่แร่พาราเดียมอยู่พัทยาใช่ไหมฮะ
<laughs> เอ้า Fidelium ใช่ใช่
อะไรนะฟีเดเลียม
<laughs> Fidelium
อ๋อ
แล้วก็ยี่ห้อนี้มีแค่รุ่นเดียวครับ
ฮะ
เจ้าของก็เป็นนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา เป็นนาวิกโยธินที่เกษียณแล้ว แต่เขาเป็นสาย audiophile เลย
อ๋อ อื
เขาก็เลยทำมารุ่นเดียวเป็นงาน
ม เอาละ
handmade ครับ
อันนี้ยาวเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ สองจุดสี่ เมตรครับ
โอ้กำลังดี
ครับผม
นะครับสองเมตรบางชุดสั้นนะต้อง
ใช่ครับ มีลูกค้าบางคนสั่งสี่เมตรก็มี
แล้วฮะ
<laughs> มีครับบางคนใช้ แบบเครื่องเสียงอยู่ด้านข้างห้องไง
อ่า
คือเวลาเขากดได้ง่าย
อ่ะ
ครับผม
วันนี้ไม่เสียเวลาแล้วนะครับเล่ากันมาเยอะแล้วนะครับก็กราบขออภัยไม่เป็นไรเพราะคุณจะได้ฟัง
ครับ ครับ
Rogers ต้นฉบับแห่งลำโพงมอนิเตอร์ บี บี ซี ของแท้รุ่นใหม่คลาสสิกไปพร้อมๆกัน ฟังให้สุดๆไปเลยนะครับแล้วมาสรุปกันนะครับโอเคไปฟังเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
I've been spending out my time, couple women by my side. I got sin on my mind, sipping on red wine. I've been sitting here for ages, ripping out the pages. How'd I get so faded? How'd I get so faded? Oh, no, no, don't leave me lonely now. If you love me, how do you never love me? Ooh, color crimson in my eyes. One or two could free my mind. I
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณ
ขอบคุณคุณเอ็มมากๆเลยครับพี่น้องเป็นไงครับหลังจากที่ได้ฟังคลิปเสียงของ Roger แอล เอส สามทับห้า Classic
ครับผม
โอ้ ผมรู้สึกว่าอย่างนี้ครับพี่น้องเอาความรู้สึกผมก่อนวันนี้ที่คุณเอ็มนำมาให้ฟังผมอยากฟังและจริงๆต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้ฟัง แอล เอส สามทับห้า Classic ที่แบบเป็นของ Made in England แท้ๆมัน ทำให้คุณมีความสุขได้ในทุกๆที่ในทุกๆห้องมันเอาอยู่ในทุกๆแนวเพลงในทุกยุคทุกสมัยแบบเที่ยงตรงในลำโพงแบบมอนิเตอร์นะครับถามว่า ใครที่ชอบลำโพงแบบเขาเรียกว่าคลาสสิกและเสียง high-end ย้ำนะครับ ไม่ใช่ลำโพงเสียงวินเทจหรือว่าเป็นอะไรที่วินเทจ มันเป็นทุกยุคทุกสมัยอ่ะ ผมว่านี่คือลำโพงสามยุคก็ว่าได้
ครับ ครับผม
นะครับ มันเปลี่ยนผ่านมาจนตรงนี้เนี่ยผมบอกว่านี่คือลำโพงที่เสียงดีที่สุดตั้งแต่ Rogers เคยทำมา คุณคิดเหมือนผมไหม
ใช่ครับ
นี่คือเสียงดีที่สุดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเงียบทำไมอ่ะ อ๋อสุภาพไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> คือเสียงมันดีที่สุดตั้งแต่ Rogers เคยมีมา ชื่อดังมาตลอดเนี่ย หลายคน โอ้โห ถ้าเคยได้สัมผัสแบบผม ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าแสนห้าลำโพง bookshelf ที่ดีที่สุดในโลก เบรกเอียดที่ Rogers ก่อนเลย
ครับ
เพราะมันน่าฟังจริงๆ มันน่าฟังแล้วคุณจะเห็นตามไปกับผมอย่างที่เสียงที่ได้ฟังเมื่อกี้ว่ามันให้ความบริสุทธิ์ความสะอาดของเสียงแถมมีมิติรายละเอียดในแบบฟังดีฟังสบาย มันคือลำโพงที่ให้ความสุข คือคือมันไม่ใช่ลำโพงที่แบบว่าโฉงชางอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันให้ลำโพงที่มันให้ความเต็มอิ่มความสุขในทุกย่านเสียงนะครับ tonal balance ของเขาสุด
เป็นลำโพงที่ ที่ไม่โกหกผู้ฟังนะฮะ
เออ
คือให้ความจริงจาก
พูดอย่างนั้นเลย
จากสตูดิโอจากโปรดิวเซอร์ที่เขาต้องการสื่อถึงผู้ฟังอ่ะ
อืม อืม
อันนี้ครับเหมือนการล้างหูนะคือเหมือนเราเล่นลำโพงระดับล้านระดับหลายๆล้านแล้วครับ
อืม ครับ
เรามาฟังเนี่ยเหมือนกับ
ล้างหูเลย
ใช่ครับล้างหูก็คือฟังของจริงที่เขาอัดมา
ผมบอกเลยไม่ว่าจะใช้แอมที่มันมันขับไม่ยากไง
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะใช้แอมเริ่มต้นหลักหมื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย สายลำโพงคือกลางๆ แต่ผมบอกเลยว่าคุณจะได้สัมผัสความเป็นเสียงบริสุทธิ์สะอาดแบบ high-end กับ Rogers ตัวนี้นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนกับฟังจาก reel tape เลย
ใช่
นี่รู้สึกอย่างนั้น
ใช่ครับ
คุณอยากถ้าคุณไม่เล่น reel tape หรือคุณไม่เล่น turntable คุณเอาลำโพงคู่นี้ไป คุณจะรู้สึกสิ่งนั้น นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ Rogers สามทับห้า Classic ตัวนี้ทำให้คุณได้นะครับอยากให้สัมผัสและได้ลองฟังกัน
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ท้ายนี้นะครับผมอยากให้คุณเอ็มนะครับ พูดอะไรฝากอะไรสำหรับคนที่รัก แอล เอส สามทับห้า Roger ที่เป็นที่สุดในตอนนี้ครับ
ครับก็เหมือนผมคนนึงนะฮะก็เป็นคนที่รักลำโพงใน บี บี ซี นะฮะ
ครับ
ทีเนี้ยถ้าเราทำนำเข้าแบรนด์อะไรมาต้องเป็นสิ่งที่เรารักจริงๆ
อืม
อันนี้เหมือนผมมาเสนอสิ่งที่รักของพี่หลายๆคนนะฮะตั้งแต่รุ่นพ่อผมรุ่นพี่ๆผมนะฮะ
อ่า อืม
คือสิ่งที่รักนั้นนะกลับมาหาเราแล้วนะครับโดยทำในอังกฤษทั้งหมด
อืม โห
ครับผมเนี่ยครับคือสิ่งที่ผมอยากนำเสนอพี่ๆครับ
ครับ
ให้เข้าใจถึงหัวอกเดียวกันได้
อ่า
<laughs> ครับผม
นะครับ และถ้าคนอยากจะทดสอบฟัง
ครับ
ไม่ว่าที่ M Sound ที่ภาคใต้สุราษฎร์หรือที่กรุงเทพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ ติดต่อยังไงนะครับ เอาแบบโซเชียลเลยฮะ
ครับติดต่อถ้าง่ายสุดเลยนะครับโทรหาผมเลยครับ
เออ
ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง สี่นะฮะ
เดี๋ยวมีบริการให้ฟัง
มีทีมงานบริการให้ทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ครับผมก็มีร้าน dealer ทั้งชลบุรีเชียงใหม่ก็จัดการให้ได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ในกรุงเทพครับ
ครับ
มีวิ่งให้ทดลองฟัง ถึงบ้านพี่เลยเพราะว่าสิ่งที่ทดลองแอมที่ดีที่สุดคือบ้านพี่เอง
เออ เออ
พี่ชินกับเสียงที่บ้านพี่แล้ว
ใช่
พี่ฟังลำโพงใหม่ยกเข้ามาสักสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งพี่ก็ฟังออกง่ายนะฮะ
อืม ครับ
เหมือนพี่ฟังตามตามโชว์รูมเหมือนตามร้านผมเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ไม่ได้ฟังกับแอมของพี่ไงไม่ได้ฟังกับสายของพี่
ครับ ครับ
ไม่ได้ฟังกับไฟแบบบ้านพี่ไง
ครับอืม
ทีเนี้ย มันจะมีอะไรที่พี่ฟังได้ชัดกว่า
อยู่ที่บ้านเลยอันแน่นอนที่สุด
ครับผม ครับ
คือไปฟังที่ร้านที่ไหน มันก็ไม่เท่าฟังที่บ้านหรอก อันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมนะจริงๆ เหมือนการ set up นะ นัก set up ที่ดีที่สุดในโลกคือคุณนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่พวกเรา เราแค่เป็น guideline แต่ท้ายที่สุดอะเราอยู่กับเขานะ
ครับ
โอ้แล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณเอ็มจริงที่นำลำโพง
ครับผม
Rogers ผมบอกเลยนะครับว่านี่คือลำโพงที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับผม
ครับผม
เสียงดี
คือถ้า
มากๆโรเจอร์
ถ้าคนรักลำลำโพงนะฮะเหมือนเหมือนลำโพง Rogers หรือว่า แอล เอส สาม ห้าเนี่ยเรารักเหมือนคนมีชีวิตเลยนะ
อืม
คือเขาคือ Rogers ไงครับผม
อืม โอ้นะฮะ เสียงดีมาก ๆ ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณและขอลาพี่น้องนะครับ ไปพร้อม ๆ อีกสักเพลงหนึ่ง เพราะ Rogers เขาเสียงดีไง
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้มีความสุขนะครับ เล่นเครื่องเสียงยังไงก็ได้ เอาให้มันตรงกับจริตของเรา
ใช่ครับ
ไลฟ์สไตล์ของเรา ถ้าคุณกำลังมองหาลำโพงที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ตัวไม่ใหญ่และเสียง high-end ไปเลย
ครับผม
หาแอมไม่ยาก ฟังดีทุกแนว เพราะมันคือเที่ยงตรงบริสุทธิ์แบบมอนิเตอร์เลย
ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณเอ็มซาวมาก ๆ นะครับและลาไปก่อนครับพี่น้อง
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เธอเหม่อลอยในความมืดมน สับสนเสียใจเหลือเกิน กรีดตัวเองไม่เจ็บเท่าใจ ไรคนสิ้นหนทาง ทุกอย่างจบเกมแล้วเธอพ่าย อยากตายวันนี้ไปไม่มีคำอธิบายแต่อยากตอกย้ำให้เธอรู้ว่าคำปลอบโยนใดที่เธอต้องการแท้จริงอยู่ที่เธออยากให้ใครมาเข้าใจสุดท้ายมีเพียงเธออ้อมกอดโอบตัวเองสบายนานๆเท่าไรมากมายเท่าไรที่เธอมีแต่ให้แต่นี้จะหวังพึ่งใครไม่ได้ ถูกแล้วชีวิตดำเนินต่อไป ความรักเก็บเหลือไว้ให้ตัวเองบ้าง ชีวิตเธอมีไว้เพื่อเธอ